สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงสารสำคัญในร่างกายอย่างหนึ่งนั่นก็คืออิเล็กโทรไลต์นะคะ โดยเราจะมาเริ่มดูกันในเรื่องของความเป็นมา ความหมาย ความสำคัญของอิเล็กโทรไลต์แล้วก็ตัวอิเล็กโทรไลต์ที่สำคัญในร่างกายของเราค่ะ โดยในเริ่มแรกนะคะ เรามาเริ่มกันในเรื่องของความเป็นมาก่อนนะคะ โดยในแนวคิดของพยาธิสรีรวิทยาเนี่ยและการรักษาด้วยสารน้ำในมนุษย์เนี่ยนะคะ เริ่มต้นจากนักวิทยาศาสตร์ท่านแรก ดังรูปทางซ้ายมือที่ชื่อว่าคุณคาร์ลแบร์นาร์ดนั่นเองนะคะ โดยคุณคาร์ลแบร์นาร์ดเนี่ยค่ะ มีความเห็นว่าเซลล์ในน้ำทะเลเนี่ยมีลักษณะสารละลายอนินทรีย์ในของเหลว ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับน้ำทะเล เพียงแต่มีความเข้มข้นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดังนั้นจึงได้ออกมาเป็นบทสรุปของคุณคาร์ลแบร์นาร์ดที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตเราอะค่ะ เป็นเซลล์ในน้ำทะเลมาก่อน ก่อนที่จะวิวัฒนาการจากสัตว์ทะเลมาเป็นสัตว์บกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยนะคะ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็ได้มีการวิวัฒนาการในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต ระบบการหลั่ง การควบคุม การปรับตัว แล้วก็ภาวะที่เกิดจากความดันของการออสโมซิสค่ะ หลังจากที่เราได้แนวคิดพยาธิสรีรวิทยานี้มาแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์รวมถึงนักสรีรวิทยาในหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เริ่มนำความรู้ในเรื่องนี้นะคะนำมาปรับใช้กับชีวิตของมนุษย์เราค่ะ โดยเริ่มจากคุณหมอเดนิสค่ะ คุณหมอเดนิสเนี่ยมีความเห็นว่าในเมื่อเรามีลักษณะที่คล้ายกันแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราจะใช้เลือดเนี่ยนะคะในการถ่ายโอนให้กันได้ค่ะ โดยคุณหมอเดนิสเนี่ยเป็นท่านแรกที่เริ่มในการใช้เลือดเนี่ยถ่ายโอนเลือดให้กับมนุษย์ด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์ นักสรีรวิทยาคิดต่อๆกันมาค่ะ พัฒนาต่อๆกันมา จนมาถึงนักสรีรวิทยาที่มีชื่อว่าคุณโทมัสแลตตาเนี่ยนะคะ โดยคุณโทมัสแลตตาคิดว่าในเมื่อเรามีลักษณะสารละลายอนินทรีย์ที่คล้ายคลึงกับน้ำทะเลแล้ว ก็คงจะเป็นไปได้ที่เราจะสามารถนำน้ำเกลือเนี่ยมาให้ทางหลอดเลือดได้ เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียได้ค่ะ แล้วก็เป็นไปได้จริงๆค่ะ คุณโทมัสแลตตาช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียได้เพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนเกิดมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าสารละลายเกลือแร่ทางปาก หรือเกลือแร่ที่เราเรียกกันติดปากนั่นเองค่ะ ที่เวลาเราใช้ชงดื่มเวลาที่เรามีอาการท้องเสียค่ะ เมื่อพัฒนาออกมาเป็นสารละลายเกลือแร่ทางปากแล้วเนี่ยนะคะ ทาง WHO เนี่ยได้ออกมาให้การยอมรับค่ะว่าการพัฒนาสารละลายเกลือแร่ทางปากเนี่ยช่วยรักษาอาการโรคท้องเสียได้ค่ะ จึงได้มีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายในทางโลกแล้วก็รวมถึงประเทศไทยของเราเองด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราได้ความเป็นมาแล้วเนี่ยเรามารู้จักอิเล็กโทรไลต์ให้มากขึ้นกันค่ะ โดยเจ้าอิเล็กโทรไลต์เนี่ยนะคะ จะเป็นสารที่แตกตัวเป็นไอออนที่นำไฟฟ้าได้เมื่อละลายน้ำค่ะ โดยไอออนเนี่ยนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คืออำนาจไฟฟ้าทางบวก หรืออำนาจไฟฟ้าทางลบค่ะ ซึ่งมันจะเคลื่อนที่อยู่ในสารละลายนั้นๆค่ะ โดยในสารละลายปกติแล้วเนี่ยนะคะ จะมี ปริมาณไอออนที่เป็นกลางที่เราจะเรียกว่าสมดุลของประจุไฟฟ้าเป็นกลางค่ะ ดังรูปที่เห็นในบีกเกอร์ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ก็คือในสารละลายเนี่ยจะมีไอออนที่แสดง อำนาจไฟฟ้าเป็นบวก แล้วก็อำนาจไฟฟ้าเป็นลบอยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ได้ทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าการกระจายค่ะ เราพบว่าการในสารละลายเนี่ยนะคะมีการกระจายเกิดขึ้น นั่นก็คือตัวถูกละลายค่ะ จากสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยมันจะละลายเข้าไปกระจายเข้าไปในสารละลายที่มีความเข้มข้นที่ต่ำกว่าค่ะ หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยพอเรารู้เรื่องการกระจายแล้วเนี่ยก็มีคนค้นพบค่ะ ว่ามีสิ่งที่เรียกว่าการออสโมซิสค่ะ โดยการออสโมซิสเนี่ยจะแตกต่างจากการกระจายธรรมดาตรงที่มันจะมีเส้นกั้นอยู่ตรงกลางค่ะ ซึ่งเส้นกั้นเนี่ยเรียกว่าแผ่นเยื่อกึ่งผ่านค่ะ โดยเจ้าแผ่นเยื่อกึ่งผ่านเนี่ยจะยอมให้สารละลายข้างใดข้างหนึ่งผ่านไปอีกข้างหนึ่งเท่านั้นค่ะ โดยมันจะเป็นไปตามสิ่งที่เรียกว่าความดันอุทกสถิต หรือว่าความดันไฮโดรสแตติกค่ะ โดยด้านตรงข้ามจะมี แรงต้านการเคลื่อนของน้ำและ จะมีการหยุดต่อเมื่อแรงต้านของความดันนี้ค่ะ มีจุดถึงจุดสมดุลกันค่ะ ในลำดับต่อมาเนี่ยความสำคัญของอิเล็กโทรไลต์เนี่ยมีด้วยกันก็คือ ในร่างกายของเราอะค่ะอิเล็กโทรไลต์เนี่ยมีความสำคัญคือการคงไว้ซึ่งปริมาตรของพลาสมานั่นคือเลือดของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็คอยควบคุมของเหลวภายนอกภายในเซลล์ และคอยรักษาสมดุลค่ะ โดยในร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำทั้งหมด 70% ค่ะ อิเล็กโทรไลต์เนี่ยจะละลายอยู่ในน้ำ โดยใน 70% เนี่ย 50% เนี่ยแบ่งออกเป็นน้ำภายในเซลล์ และ 20% เป็นน้ำภายนอกเซลล์ค่ะโดยในน้ำภายนอกเซลล์เนี่ยเราก็จะแบ่งออกอีกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนั่นก็คือส่วนที่เรียกว่าพลาสมาแล้วก็ส่วนที่เรียกที่อยู่ในช่องว่างระหว่างเซลล์แล้วก็น้ำไขสันหลังค่ะ โดยในส่วนที่เป็นของเหลวพวกนี้ค่ะจะมีอิเล็กโทรไลต์ที่สำคัญอยู่ด้วยกันด้วย 4 ตัว นั่นก็คือโซเดียม โพแทสเซียม คลอไรด์แล้วก็ไบคาร์บอเนตค่ะ โดย อันอย่างรูปเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นแสดงตัวอย่างของเซลล์ที่มีลักษณะมีภายนอกและภายในเซลล์อย่างที่ได้กล่าวไปในเมื่อสักครู่นี้นะคะอิเล็กโทรไลต์ที่สำคัญโดยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบก็คือที่มีอำนาจไฟฟ้าทางบวก แล้วก็อำนาจไฟฟ้าทางลบค่ะ โดยอำนาจไฟฟ้าอิเล็กโทรไลต์ที่มีอำนาจไฟฟ้าทางบวกเนี่ยได้แก่ตัวโซเดียมเนี่ยนะคะก็คือมันจะมีหน้าที่ช่วยควบคุมความดันออสโมติกระหว่างของเหลวภายในและภายนอกของเซลล์ ตัวมันเนี่ยหลักๆอยู่ภายนอกของเซลล์แต่มีเพียงเล็กน้อยที่อยู่ภายในเซลล์ค่ะอีกตัวหนึ่งที่เป็นอำนาจทางบวกนะคะก็คือตัวโพแทสเซียม ตัวโพแทสเซียมเนี่ยมีหน้าที่หลักก็คือเป็นช่วยเรื่องในเรื่องของการเกิดเซลล์ร้าวที่เยื่อหุ้มเซลล์ในเซลล์ประสาททำให้เกิดความต่างศักย์ทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถมีกระแสประสาทไปในส่วนต่างๆของร่างกายได้ รวมถึง มีหน้าที่ในการควบคุมในการ reverse potential ในการหดการคลายกล้ามเนื้อ โดยในตัวนี้นะคะเป็นปัจจัยสำคัญของเจ้าตัวโพแทสเซียมเลยก็คือควบคุมการหดคลายของกล้ามเนื้อ โดยกล้ามเนื้อเนี่ยจะรวมไปถึงกล้ามเนื้อหัวใจของเราด้วยนั่นเองนะคะ และในตัวอิเล็กโทรไลต์ที่มีอำนาจทางลบก็ได้แก่คลอไรด์และก็ตัวไบคาร์บอเนตค่ะ ตัวคลอไรด์เนี่ยมีหน้าที่คงความเป็นกลางของประจุไว้เฉยๆ แล้วก็มันจะมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการผลิตกรดในกระเพาะอาหารค่ะ ในส่วนของตัวไบคาร์บอเนตเนี่ยมีหน้าที่เป็นตัวรักษาสมดุล แล้วก็ควบคุม buffer ทำหน้าที่ควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างของร่างกายเราค่ะ ค่ะแล้วคลิปนี้นะคะก็คือการอธิบายในเรื่องของความเป็นมาความหมายและความสำคัญรวมถึงอิเล็กโทรไลต์ที่สำคัญในร่างกายนะคะ หวังว่านักศึกษาเนี่ยที่ศึกษาคลิปนี้เนี่ยจะสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในคลิปต่อๆไปและหน่วยต่อๆไปได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ